Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดยวิมานทิพย์ วิมานทิพย์จำหน่ายโลงศพ และมีทีมงานที่มีประสบการณ์ พร้อมเคลื่อนย้ายศพ 24 ชั่วโมง จัดได้ทั้งแบบไทย จีน คริสต์ติดต่อที่วิมานทิพย์ ไปหลอนกันครับ วันนี้หนึ่งเรื่องครับพี่โน้ตเรื่อง 2533 นรกบนดิน
ครับ
2533 นี่ปีพศไหมฮะ
ใช่ครับผมเชื่อว่าถ้าบอกเป็นปีพศเนี่ยคุณนัทต้องรู้แน่นอนว่าเป็นเหตุการณ์อะไร
ครับ
ครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ในปี 2533 เนี่ยมีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมใหญ่ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นนะฮะแต่ณช่วงเวลานั้นนะผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเลย นะครับ วันที่ผมเจอเนี่ยผมจำวันนะครับเวลา วันที่และปีได้แม่นยำครับ
อืม
วันที่ผมเจอเรื่องแปลกๆผมเจอพร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งที่ทำอยู่กู้ภัยด้วยกันในปี 2538 ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเนี่ยครับ3ปี
ครับ
นะฮะเดี๋ยวนะครับ3ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ3 3ประมาณนั้นนะครับ
อา
3 ถึง 5ปีประมาณ 5ปี
อา
นะฮะ ต้องบอกว่า นี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะมาทำงานกู้ภัย
ครับ
ผมไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร ผมถึงต้องไปเจอเหตุการณ์นั้น นะครับ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ ที่ 24 กันยายน
อืม
ปีพ.ศ. 2538 นะครับ สถานที่ที่เจอก็จะเป็นเส้นถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อืมโอเค
นะฮะ ก็คือต้องบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นไปนะฮะ5ปี เส้นทางก็จะมีการเคลียร์แล้วก็อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะก็พวกร้านข้างทางก็จะมีการกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารข้างทางปกตินะครับแต่ว่าบางร้านก็หายไปก็จะมีประปรายแบบอาจจะไม่หนาแน่นเหมือนในปีนั้นนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกันยาวันที่24เดือนกันยานั้นน่ะผมอ่ะได้รับมอบหมายของทางหน่วยนะครับ จะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงหลังเทศกาลกินเจไปไล่เก็บเต็นท์นะฮะตามศูนย์ตามศาลเจ้าตามอะไรแบบเนี้ย ก็จะเอารถกระบะกันไปซึ่งผมอ่ะกับเพื่อนผมจะไปกัน2คนเพื่อนผมจะชื่อหนุ่มนะฮะ
ครับ
แล้วต้องบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาจะเช่าห้องอยู่ในย่านนั้นเลยก็คือจะอยู่ในย่านเพชรบุรีตัดใหม่ นะครับ ผมอ่ะก็เริ่มงานกันตั้งแต่บ่าย ไปไล่เก็บกันจนถึงช่วงประมาณ 3 ทุ่มกว่า ที่สุดท้ายที่เราไปเก็บกันเนี่ย จะอยู่ไม่ห่างจากเยาวราชนัก นะครับ พอเก็บเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บต้องบอกว่าความที่เราเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วเนี่ย ผมเองก็ยังไม่อยากจะเข้าบ้านเพราะมันเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ผมเองก็บอกไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเก็บเสร็จอ่ะคืนนี้กูไปนอนห้องมึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูค่อยกลับบ้านไปอาบน้ำท่าค่อยไปทำงาน
อืม
มันก็บอกว่าเออแล้วแต่ละกันดีเหมือนกันกูจะได้มีเพื่อนคุย ผมก็เลยพูดกับมันว่าพอดีเลยเดี๋ยววันเนี้ย ช่วงค่ำๆอ่ะ วันนี้ซึ่งมันเป็นวันอาทิตย์นะฮะปี33ก็จะมี
ครับ
รายการผีรายการหนึ่งผมก็จะฟังกันอยู่แทบจะทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะสมัยก่อน
อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวก็คือมานอนฟังเรื่องผีกันอะไรประมาณ พอเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็ขับรถกระบะกันไปนะฮะ ก่อนที่จะถึงที่อพาร์ตเมนต์นี้ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ของหนุ่มนะครับ ผมก็หิวก็บอกให้หนุ่มหาอะไรกินกันก่อนเข้าห้องได้เปล่าวะ
ครับ
บอกเอาดิผมก็เลยถามจะไปกินตรงไหนอ่ะเดี๋ยวกูพาไป ผมขณะที่เขากำลังขับรถไปเพราะผมเหนื่อยผมไม่ขับผมจะให้หนุ่มขับ นะครับหนุ่มก็ขับไปผมเลยถามให้หนุ่มจะไปกินตรงไหนอ่ะ
อ้อ
มึงจำเหตุการณ์ปี33ได้ไหม เหตุการณ์ปี33รถแก๊สระเบิดอะนะ
ครับ
บอกใช่เออไปกินแถวๆนั้นแหละ บอกเฮ้ยมึงจะบ้าป่ะ บอกเฮ้ยแหมเรื่องมันก็นานมาแล้วแต่ว่าเศษซากมันยังอยู่ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะผมทำงานกุศลใช่ไหมฮะ ผมก็โอเคผมก็ไม่ได้ถามเรื่องว่าจะไปกินอะไรหรือไงให้มันขับพาไป พอไปถึงสถานที่ตรงนั้นเราก็จะไปจอดมันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ข้างทางนะครับ
ครับ
ข้างทางแล้วซึ่งจะบอกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมไปนั่งทานกันเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเมื่อ5 ปีก่อนนะหลังจากปี33ปี38นะครับ อยู่ตรงนั้นน่ะเลยไปจะถึงทางด่วนน่ะแค่ไม่ถึง200
อ้อ
เมตรเองนะ
อืม ๆๆ
ซึ่งมันไม่ห่างกันมาก
ครับ
แล้วก็จะมีตึกด้านซ้ายที่มันเป็นตึก ที่ตามเนื้อข่าวบอกว่า เป็นตึกที่หลังจากเหตุการณ์ที่แก๊สระเบิดแล้วไฟไหม้ทั้งตึก พนักงานที่เป็นโรงงานเย็บผ้าผู้หญิงเสียชีวิตทั้งหมด30กว่าชีวิตที่อยู่ข้างใน
อืม
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ผมนั่งอ่ะไม่ไกลมาก
ครับ
นะครับผมก็ไปซึ่งความที่ผมกลับไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ความที่ผมเหนื่อยและง่วงมาก ก็อยากจะรีบๆทานแล้วก็รีบๆเข้า ผมก็จะไปนั่งทานกันซึ่งโต๊ะที่ผมนั่งเนี่ยจะอยู่ห่างจากจุดของที่เขาตั้งร้านรถเข็นนะประมาณ 2-3 โต๊ะ ผมอ่ะจะนั่งหันหน้าเข้าหาผนัง นะครับซึ่งผมจะหันหลังให้กับถนน ซึ่งต้องบอกว่าถนนเพชรบุรีตัดใหม่คุณนัทรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีเกาะกลางถนน
อืม
มันเป็นเลนกว้าง 4-6 เลนเลย
ครับ
นะครับ ผมเองอ่ะก็นั่งรอพอสั่งบะหมี่สั่งอะไรก๋วยเตี๋ยวมากินเรียบร้อยพวกนี้ผมก็กำลังขณะที่นั่งทานไปผมก็หลับตาทานไปความที่เหนื่อยอ่ะคุณนัท แล้วตอนนั้นอ่ะผมอ่ะใส่นาฬิกาคาซิโออยู่ สมัยก่อนจะเป็นนาฬิกาคาซิโอที่มันจะเป็นรุ่นแบบที่มันจะเตือนสัญญาณเตือนทุกชั่วโมงติ๊ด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 แบบนี้นะฮะ นึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะเป็นนาฬิกาที่เตือนทุกชั่วโมง ซึ่งตอนที่เตือนเนี่ยก่อนที่จะมาถึงเนี่ยมันเตือนไปแล้วตอนช่วง 3 ทุ่ม นะครับ ขณะที่ผมนั่งทานเนี่ย นาฬิกามันก็เตือนติ๊ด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 ผมก็หยิบผมก็หงายข้อมือขึ้นมาดู โอ้ย 4 ทุ่มแล้วเพื่อนรีบๆกินหน่อย
อืม
ขณะที่ผมกำลังทานก๋วยเตี๋ยวค่อยๆทานไปแล้วผมก็หลับตาด้วยความเหนื่อยและความง่วงนะฮะ หูผมอะได้ยินเสียงมาไกลๆเลยว่ามันเป็นเสียง เป็นเสียงรถฉุกเฉินซึ่งเป็นเสียงหวอนะฮะเป็นเสียงไซเรน เสียงรถก็ผ่านหลังไปแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจฮะเพราะว่า
ครับ
วันนั้นน่ะคือและอย่างคือฝั่งนั้นน่ะมันไม่ใช่เวรของมันไม่ใช่เขตของผม
อืม
ผมจะอยู่ฝั่งธน
อืม
วันนั้นเรามีหน้าที่แค่เราไปช่วยก็เก็บของเท่านั้น
อืม
ผมก็นั่งผมก็ไม่คิดอะไรมากผมคิดว่าอาจจะมีเหตุอะไรแถวๆนั้นแหละ
ครับ
รถก็ผ่านไปคันแรก คันที่สอง
ครับ
คันที่สามผมเอ้ยทำไมมันเริ่มผ่านบ่อยจังเลยวะ ผมก็เลยพูดขึ้นมากับหนุ่มแต่ผมยังไม่ได้หันหลังไปด้านหลังนะฮะไอ้หนุ่มมีเหตุอะไรวะทำไมรถพาฉุกเฉินผ่านกันไปหลายคันจังวะ ไอ้หนุ่มเงยหน้าขึ้นมาแล้วหันมาหาผม
ครับ
รถฉุกเฉินอะไรของมึง เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ ไม่รู้ว่ะกูไม่ทันได้สังเกต กูมัวแต่กินอยู่
ครับ
ผมก็นั่งผมก็ไม่สนใจเลยผมก็นั่งทานต่อไปสักพักหนึ่ง ทีนี้เหมือนกับว่ามันเป็นรถฉุกเฉินซึ่งมาแบบเหมือนมาเป็นขบวนอะ
อืม
คือมาจนผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันรู้สึกผิดปกติละ พอผมเงยหน้าขึ้นมา แล้วหันหลังไปต้องบอกว่าตอนที่ผมเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย อาการที่ผมเป็นอะ คนเหมือนคนง่วงนอนจัดๆอะคุณนัท
ครับ
คนง่วงนอนอยู่ในอาการสลึมสลือนิดๆต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะเพราะปกติอาการแบบนี้ผมจะไม่ค่อยเป็น
อ้อ ครับ
ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงคนร้อง มันเป็นเสียงคนร้องโอดโอยซึ่งอยู่ไม่ห่างจากผมมาก
อ้อ ครับ
มันจะอยู่ห่างจากผมไม่มากทางด้านหูขวาซึ่งผมอาจจะหันหลังเข้าทางถนนใช่ไหมครับ จากนั้นผมก็หันไปเฮ้ยเสียงใครอ่ะ พอผมหันไปเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นไกลๆผมเห็นว่ารถ มันมีรถ ที่อยู่บนถนนน่ะ ที่กำลังติดไฟลุกอยู่แล้วก็มีรถฉุกเฉินน่ะ
โอ้โฮ
ซึ่งจอดอยู่เรียงหน้าเนี่ยคืออยู่ห่างอ่ะไม่เกิน200
อ้อ
เมตรนะ
ครับ
ผมก็ตบโต๊ะบอกเอ้ยไอ้หนุ่มลุกลุก เหตุเอ้ยรถชนกันไฟไหม้คือตอนนั้นน่ะต้องบอกว่ามันเหมือนทะเลเพลิงอะที่ผมเห็นน่ะ
อืม
แต่ผมลุกก่อนผมไม่ได้หันผมแค่ตบโต๊ะแล้วบอกหนุ่มแต่ว่าผมไม่ได้สนใจว่ามันลุกตามไหม ผมลุกแล้วผมก็เดินออกไปต้องบอกว่า ตอนที่ผมหันไปเนี่ยบนถนนมันโล่งแล้ว มันไม่มีรถ
ครับ
ผมก็เดินออกไปริมถนนสักพักผมก็เดินค่อยเดินไปค่อยเดินไปเดินไปเรื่อยผมต้องบอกว่าณตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่า ขามันเดินไม่ไหว
อืม
อาจจะเป็นว่าผมอะเก็บของมาทั้งวันเก็บเต็นท์มาทั้งวันจนรู้สึกอ่อนแรง ผมก็ค่อยๆเดินไปจนสักพักหนึ่งอะ เหมือนมีคนมาเขย่าแขนข้างซ้าย แล้วต้องบอกอย่างนี้คุณนัทภาพมันตัด
ครับ
จากภาพที่ผมเห็นทางข้างหน้าซึ่งมันเป็นทะเลเพลิงที่ผมเห็นอยู่อะ
อ้อๆๆ
มันตัดเป็นกลางถนนที่มีรถวิ่งไปวิ่งมาซึ่งผมยืนอยู่กลางถนนคนเดียว
โอ้โฮ
แต่ไอ้หนุ่มอะคนที่มาเขย่าคือไอ้หนุ่มบอกเฮ้ยมึงเดินออกมาทำอะไรตรงนี้
ครับ
ผมหันกลับไปอีกทีหนึ่งคือคนที่นั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านน่ะเขาลุกขึ้นมายืนมองผมคนเดียวเลย ผมก็หันมองซ้ายมองขวาบอกเฮ้ยตะกี้มึงไม่เห็นเหรอวะ
อ้อ
รถมันไฟไหม้บอกไม่มีรถอะไรไฟไหม้ไม่มีเลย จู่ๆมันก็ลุกขึ้นมา แล้วมันก็เดินพรวดพราดออกมาเนี่ยมึงเป็นอะไรของมึงมึงอยากตายเหรอต้องบอกว่ารถตรงถนนเส้นนั้นนะคือรถจะวิ่งเร็วมากนึกออกใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เพราะตรงนั้นน่ะมันระหว่างไฟแดงมันอยู่ห่างกันมากแล้วลงสะพานลงมาจากทางพญาไทอ่ะคือตรงนั้นลงมาเร็วมากอ่ะ
อืม
คือแต่ต้องบอกว่าโชคดีที่ว่ารถมันน้อยไง เพื่อนผมลากผมกลับไปที่โต๊ะ ผมก็นั่งสักพักหนึ่งแล้วเจ้าของร้านน่ะซึ่งเป็นเจ๊กคนหนึ่งนะฮะผู้ชายเขาเดินมาถาม บอกไอ้หนูเป็นอะไรทำไมอยู่ๆเดินออกไปตรงนั้นเดี๋ยวรถก็ชนตายหรอก ผมก็เลยหันไปบอกลุง ตะกี้ผมได้ยินรถผมได้ยินเป็นเสียงไซเรนรถแล้วผมเห็นแบบนี้อย่างที่ผมเล่าให้คุณนัทฟังตะกี้เลย
ครับ
เขาเงียบสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวกินหรือกินให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเข้ามาคุยกันพอผมกินเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมทานน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งสติปุ๊บ ผมก็เรียกเฮียมาเนี่ยเพื่อจะจ่ายเงิน เฮียก็บอกว่าไอ้ที่เราเห็นน่ะ เฮียเขาเห็นเมื่อปีก่อน
อ๋อเหมือนกันเลย
เขาเห็นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่า เหมือนกันเลยแต่ว่ามัน้เป็นช่วงเวลาคือต้องบอกว่าแล้ววันเวลาที่เห็นก็คือวันเดียวกันด้วย
โอ อืม
แต่ว่าก็คือวันที่เดียวกันแต่ว่าอาจจะต่างวันกันแต่วันนั้นที่ผมเห็นก็คือเป็นวันอาทิตย์ที่24กันยา เวลา 4 ทุ่มเศษ
ครับ
แล้วเฮียเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเคยรู้ใช่ไหมว่ามันเคยมีโศกนาฏกรรมผมบอกผมรู้แต่ผมมาไม่ทันเพราะผมมาทำกู้ภัยตอนปี36หน่วยผมอยู่ตรงสำเหร่นี่แหละแล้วก็บอกก็เล่าให้เขาฟังไป ผมก็เลยอ๋อคนละเขตกันใช่ไหมบอกใช่ถ้าผมทำทันตอนนั้นผมก็คงจะมาร่วมเหตุการณ์ด้วย เฮียเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดขึ้นวันไหนอะไรยังไงสิ่งที่ผมช็อกคืออะไรรู้ไหมคุณนัท
อะไรอะ
คือเรื่องราวต้องบอกว่าปี38น่ะมันไม่มีโซเชียลถูกไหมฮะ
ถูก
เราจะดูข่าวแค่ในทีวี
อืม
แล้วตอนปี33อ่ะผมยังเรียนหนังสืออยู่ผมดูแต่ภาพข่าวแต่รายละเอียดอะผมไม่ค่อยรู้ วันที่เกิดเหตุอ่ะมันคือวันที่24กันยายนตอน 4 ทุ่ม
อ๋อเหรอ
ใช่
อ้อ โอ้โฮ เฮ้ยมันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมไม่ทราบ
ครับ
แล้วผมไม่รู้ว่าโอ้โหขนลุกผมไม่รู้ว่าวันนั้นตรงกันด้วยหรือเปล่าเพราะวันที่ผมเจอคือวันอาทิตย์
อ้อ
แต่ในปี33อ่ะ มันถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าแต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นวันจันทร์
ครับ
น่าจะเป็นวันจันทร์ที่24ใช่หรือเปล่าไม่รู้ลองหาข้อมูลกันดูนะผมไม่แน่ไม่มั่นใจนะ แล้วแต่เขาบอกว่าตอนที่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี้ย เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมีคนเสียชีวิตทั้งหมดร่วม100คน
อืม
นะฮะแล้วก็ ดับไฟเนี่ยใช้เวลา24ชั่วโมงเลยนะกว่าจะดับไฟหมด
ครับ
ตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มอีกวันหนึ่งกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแล้วแปะเขาบอกอีกว่า เองเนี่ยยังดีนะ เห็นแค่นี้ ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรเองถึงเห็น แต่เขาอะนอกจากไซเรนหรือว่ารถที่เขาที่แบบที่ผมเห็นแล้วว่าเขาบอกว่าเขามีอาการคล้ายผมเลยเหมือนอาการเบลอ ขณะที่เขากำลังทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าอยู่ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีกลุ่มคนหลังจากที่เขาได้สติมันมีกลุ่มคน มาล้อมร้านเขา
ครับ
แล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ เขาฟังไม่รู้เรื่องเขาก็เลยเอามือกำพระแล้วก็ท่องจากนั้นเงาพวกนั้นก็หายไป เขาก็บอกว่าอยู่ห่างจากจุดนี้ไปมันจะเป็นโรงงานผ้าเก่า จะมีคนงานที่เป็นผู้หญิงครับมันเป็นหอของผู้หญิงหอหญิงนะฮะ36ชีวิตคือเสียชีวิตหมดเลย
อืม โอ้โฮ
คือบอกว่าตอนที่แก๊สระเบิดมันไวมากฮะ มันค่อนข้างไวมากคือมันตูมเดียวคือมัน
ครับ
ตูมเดียวคือมันกระจายไปหมดเลย
อืม
คือเขาไม่ทันได้หนีออกจากตึกคือตายคาตึกเลย
ครับ
ผมก็เลยถามเจกแล้วอย่างนี้จะทำยังไงอ่ะ
อา
ก็ไม่รู้นะคราวที่แล้วเจกเจอแบบนี้เขาอาจจะมาต้องการอะไรสักอย่างก็ได้ถ้าเองสื่อกับเขาการที่เองรู้สึกอย่างนี้อาจจะสื่อกับเขาได้อาจจะจูนตรงเขาได้ลองถามว่ารู้แล้วกันว่า เขาต้องการอะไร เอ้าทำไมเจกพูดอย่างเงี้ย ให้ผมถามเรื่องอย่างนั้นเหรอเราก็ลองดูแล้วกัน จากก่อนที่ผมจะกลับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะคือคนที่เขานั่งอยู่ที่ร้านเขาก็หันมามองสิแล้วก็มาฟังสิ่งที่ผมเล่ากันนะฮะ
อืม
ทุกคนบางคนเขาก็ไม่รู้เพราะเขามาจากที่อื่น บางคนเขาก็อยู่แถวนั้นเลยละแวกนั้นเขาก็บอกว่าบางคนเขาเคยได้ยินแบบนู้นเจอแบบนี้เจอแบบนั้นซึ่งเหตุการณ์แตกต่างกันไปบางคนเจอตรงข้างทางรถไฟซึ่งเป็นทางลงทางด่วนก็มี เพราะตรงนั้นบอกว่าดุมากตอนปี33 นะฮะหลังจากนั้นนะฮะ
ครับ
แล้ว จากนั้นก่อนกลับผมจะขึ้นรถนะครับผมก็ยกมือไหว้บอกถ้าต้องการอะไรอ่ะ ก็ให้มาบอกแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวจะทำบุญไปให้อะไรประมาณนี้
อืม
หนุ่มก็ขับรถกลับไปที่ห้อง นะครับห้องของหนุ่มเนี่ยจะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยประมาณแค่2สะพานลอย
ครับ
ซึ่งก็มันก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากเพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหตุการณ์ปี33เนี่ยมันกินเนื้อที่มันเยอะมากคุณนัท
อืม อืม
กินเนื้อที่ไปเยอะมากผมไม่รู้ว่ามันใกล้ที่จะถึงห้องของหนุ่มหรือเปล่านะ
ครับ
แล้ววันนั้นกลับไปถึงห้องหนุ่มประมาณ 4 ทุ่มเสร็จๆประมาณ 4 ทุ่มครึ่งกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็บอกหนุ่มกูขออาบน้ำก่อนวะบอกเออโอเคไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน ผมก็เข้าห้องน้ำนะครับเปิดไฟห้องน้ำอาบน้ำอาบไป ผมอาบเสร็จเปิดห้องน้ำมาห้องมืดตื้อเลยไอ้หนุ่มปิดไฟแล้วก็ขึ้นเตียงนอนเรียบร้อยแล้ว ห้องเงียบกิ๊บผมก็เอ้า มึงไม่อาบน้ำอาบท่าหรือไงวะ
อืม
มันไม่ตอบมันนอนเงียบนิ่งๆด้วย แล้วมันจะนอนอยู่ทางด้านนอกของเตียงซึ่งเตียงจะติดผนังซึ่งเป็นประตูทางเข้าอยู่ติดกับประตูทางเข้าใช่ไหมตรงปลายเท้า
ครับ ครับ
ผมก็จะนอนด้านในซึ่งชิดผนังเพราะผมจะเป็นคนชอบด้านในอยู่แล้ว แล้วบนหัวเตียงอ่ะมันจะเป็นหัวเตียงไม้มันจะมีวิทยุ แบบเก่าที่ใส่แบบเป็นเทปคาสเซ็ตตรงกลางอะนะฮะ ผมก็จะจูนหาคลื่นจูนรอฟังรายการผี ผมก็จะเก็บมันเฮ้ย มึงจะหลับกูฟังคนเดียวนะเว้ย มันก็ไม่ตอบแล้วมันก็นอนตะแคงหันหลังให้ผมนะ ผมก็จูนเปิดไปแล้วก็เปิดเสียงเบาๆเปิดวอลลุ่มเบาๆเอาผมก็หลับตานอนเพื่อจะรอรายการมา
อืม
ขณะที่ผมนอนไปได้ครู่ใหญ่ๆครับ ผมรู้สึกว่ามันอึดอัดมันหายใจไม่ออก ทั้งๆที่ห้องมันมีแอร์นะ ความรู้สึกหายใจไม่ออกคุณนัทนึกถึงตัวคุณนัทอะไปอยู่ในกลุ่มคนจำนวนมากอะและแย่งกันหายใจอะ
อื มๆ อืม
มันจะเป็นแบบนั้น
ครับ
ผมรู้สึกหายใจไม่ออก แล้วสักครู่หนึ่งผมรู้สึกเหมือนได้กลิ่นเนื้อไหม้
เออเออ
อ่อนๆมันเป็นกลิ่นเหม็นไหม้
ครับ
อ่อนๆโชยมาตามแอร์ ผมก็เอ้ย ใครมาเผาอะไรกันค่ำกลางคืนอะไรประมาณนี้ ขณะที่ผมเนี่ย กำลังจะลืมตา เพื่อจะไปปิดแอร์แล้วก็เปิด เป็นต้องบอกว่าเป็นประตูระเบียงซึ่งเป็นประตูกระจกนะฮะแล้วมันจะมีเขาเรียกมุ้งลวดอีกชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะเปิดพัดลมเอาให้ลมมันผ่าถ่ายเทใช่ไหมครับแล้วผมไม่แล้วกลิ่นมันเริ่มแรงขึ้นกลิ่นเหม็นไหม้มันแรงขึ้นผมไม่รู้ว่าเป็นไหม้ตัวแอร์เขาไหม้หรือเปล่าผมก็ห่วงเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับ อ้อ อ้อ
ขณะที่ผมลืมตาขึ้นมาเนี่ยเพื่อกำลังจะลุกแต่ยังไม่ทันลุกหรอกครับ เพราะผมนอนหงายอยู่ไง
ครับ
ลืมตาขึ้นมาในระดับสายตาที่ผมมองเนี่ยมันจะเห็นปลายเท้าผมใช่ไหมครับและเป็นปลายเตียง
อืม
ด้านขวามือผมอะปลายเตียงมันจะเป็นประตูทางเข้า สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนที่สุดและบอกได้เลยว่าไม่ได้ฝันด้วย มันเป็นร่างคนจำนวนมากเต็มห้องไปหมดเลย
อุ๊ย
และไม่ใช่เงาที่ผมเห็นน่ะมันเป็นร่างคนที่ถูกไฟคลอกและไหม้นึกถึงไหม้เกรียมอะเกรียมคำว่าดำอะ
ครับ
ยืนอยู่ปลายเท้าผมเต็มไปหมดเลย แล้วผมมาขยับไม่ได้ แล้วคือเขาไม่ได้ยืนเฉยๆนะ ทุกคนที่อยู่ในห้องอะที่ผมเห็นอะ เขาพูดแทรกกันอะ เสียงมัน
เออๆๆๆครับ
ผมจับใจความไม่ได้เลย ผมก็เลยผมพยายามจะข่มตาหลับแต่ตามันแข็งมันหลับไม่ได้ผมร่างกายขยับไม่ได้เอาพูดตรงๆครับว่ากลัว
อืม
กลัวจนขยับไม่ได้ ผมก็เลย นึกในใจ มันคือด้วยความรวดเร็วอะด้วยความรู้สึกของตัวเองอะคุณนัท ต้องการอะไร ให้บอก เดี๋ยวจัดการให้ พอผมนึกคำนี้จบปุ๊บเสียงมาข้างหูเป็นเสียงผู้หญิงพร้อมกับกลิ่นไหม้ที่แรงมาก
ครับ
พูดอย่างนี้ครับ ขอส่วนบุญหน่อย
อะไรอะ
ขอส่วนบุญหน่อย
ขอส่วนบุญหน่อย
ใช่
เออ
แล้วพูดเสียงเย็นๆแบบนี้เลย
ครับ
ผมต้องบอกว่าขนตั้งแต่ ขอโทษนะตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นยันยอดหัว
โอ้
และไอ้เสียงซุบซิบซุบซิบพวกนั้นน่ะผมพยายามฟังดีๆซึ่งเสียงมันไม่ได้มาจากปลายเท้าเสียงมันออกจากวิทยุที่อยู่บนหัวผม
ครับ
พอผมพยายามข่มตาพอหลับตาได้ปุ๊บ กลิ่นมันค่อยๆจางไป
อ้อ
ค่อยๆจางจนไม่มีกลิ่นแล้ว ร่างกายผมค่อยๆขยับได้แต่ยังรู้สึกชาอยู่นะ ผมพยายามตะแคงข้างไปหาเพื่อนผมซึ่งเพื่อนผมจะนอนอยู่ทางด้านนอกของเตียงและตะแคงหันหลังให้ผมอยู่ ผมพยายามเอาเท้าอะเขี่ยที่ก้นมัน
อืม
มันก็ไม่ยอมลุก เขี่ยผมก็คิดในใจว่าเป็นเพราะว่าเขามาสื่อสารกับผมคนเดียวโดยไม่ให้เพื่อนผมรู้หรือเปล่าถึงปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่น จนผมรู้สึกไม่ไหวอะยังไงก็ต้องปลุกให้มันตื่น จนผมต้องออกแรงเตะ เข้าไปที่ก้นมันแรงๆป้าบจนมันร้องโอ๊ยขึ้นมา แล้วมันก็ลุกขึ้นมาผมก็ลุกขึ้นมาปุ๊บ จังหวะที่ลุกพร้อมกันทั้งคู่เนี่ยสวิตช์ไฟมันอยู่ที่ปลายเท้าผมผมก็รีบเอื้อมไปเปิดสวิตช์ไฟ
อืม
ไอ้หนุ่มโดนผีหลอกแล้วมึง เออ กูรู้สึกตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ครับ
อ้าว คือสรุปตอนที่กูอาบน้ำเนี่ย ใช่ ตอนที่มึงเข้าไปอาบน้ำปุ๊บปิดประตูกูเปิดแอร์กลิ่นมันมาจากแอร์เลย เหมือนกับมันมาออกมาพร้อมแอร์กลิ่นมันเป็นกลิ่นเหม็นไหม้
อ๋อ ครับ
แล้วมันได้ยินเสียงเหมือนคนพูดคนจำนวนมากในห้องแล้วพูดแบบ แต่ฟังไม่ได้ศัพท์มันรู้แล้วว่าโดนอะไรแน่นอนมันก็รีบปิดไฟแล้วก็ห่มผ้าแล้วนอนแต่มันยังไม่หลับ
อืม อืม
คือมันรู้ตัวหมด มันรู้ตัวแม้แต่กระทั่งตอนผมเอาเท้าสะกิดมันอะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าตกลงเอายังไงวะ แล้ว มึงรู้สึกอะไรบ้างผมก็เลยเล่าให้ฟังไปหมดเลยว่าผมเมื่อกี้ผมเจออะไร แล้วมีใครมากระซิบข้างหูบอกมันบอกโอ้กูไม่ไหวว่ะไปหน่วยแล้วกัน วันนั้นปิดห้องก็คือออกกันกลางดึกเลยกลับไปนอนที่หน่วย ข้ามกลับมาฝั่งธนนอนที่หน่วยหน่วยถึงจะอยู่สำเร็จใช่ไหมก็กลับมานอนที่นี่เลยเช้ามาผมก็จะมาเล่าให้กับ ผู้บังคับบัญชาฟัง นะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอ็งรีบไปวัดเขาแนะนำให้ไปวัดเล่งเน่ยยี่เลยไป เพราะว่าวิญญาณที่เขามาเนี่ยพวกนี้เขาทรมานเขาตายโหงหมด
อืม
ให้ไปวัดเล่งเน่ยยี่ไปจัดการซะแล้วก็ใครที่อยากจะไปเขาเท่ากับว่า คนที่ควรจะไปคือมีแค่ผมกับเพื่อนผมใช่ไหม
ครับ
เขาไปกันครึ่งหน่วยอ่ะ ก็นั่งรถกระบะไปเลยเพราะว่าต้องบอกว่าเหตุการณ์ปี33อ่ะ ผู้ใหญ่ในหน่วยผมอ่ะ ประมาณ3คนอยู่ในก็คือไปช่วยเหตุการณ์นั้นด้วยเพราะว่าเขาก่อตั้งหน่วยมานานมากแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์แต่พวกผมมากันทีหลังเนี่ย ผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟังไปหลังจากที่ ทำบุญไปเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วก็ เหมือนเดิมครับ เหมือนกับเขาให้ผลตอบแทนอ่ะคือผู้ใหญ่เขาก็ถูกหวยกันไป เรื่องนี้ก็จะเล่ากันอยู่ในหน่วยพักใหญ่ๆเลยแล้วก็หน่วยในที่ซึ่งจะมีหน่วยพี่หน่วยน้องกันหน่วยในก็ออกมาถามว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเป็นยังไงอะไรไงเจอกันตรงไหนแต่มีอยู่คนหนึ่งครับชื่อพี่กุล
อืม ครับ
พี่คนนี้ก็เหมือนพี่ชายผมคนหนึ่งนะซึ่งอยู่หน่วยในนะ เขามาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย วันที่แก๊สระเบิดนะ กูอะไปกินเลี้ยงกลับมาโรงแรมเรื่องกันนั้น กลับมาถึงบ้านเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวก็มีข่าวทันทีเลยว่าเกิดแก๊สระเบิดเขาบอกว่าโชคดีมากที่
อืม
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ระเบิด
อา อา
เพราะว่าโรงแรมจุดนั้นอะโดนไปครึ่งหนึ่งด้วย
อื้อฮือ
เขาบอกไหม้ไปครึ่งหนึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าบอกไปก็คงจะรู้มันไม่บอกดีกว่า
ครับ
นะฮะก็คือโรงแรมนั้นบอกว่าไหม้ไปครึ่งหนึ่งซึ่งตรงนั้นมันจะมีป้ายเขาเรียกป้ายคัทเอาท์ใหญ่ป้ายโฆษณาคือหายไปทั้งป้ายอ่ะ
อืม
หลังจากเหตุการณ์นี้ก็คือต้องบอกว่า เราก็จะเจอเหตุการณ์ต่อๆกันมาต้องอย่างที่ผมบอกเคยบอกคุณนัทว่าผมกักเรื่องเกี่ยวกับงานกู้ภัยผมมาหลายเรื่องที่ยังเล่าไม่หมดอะมีเยอะมาก
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้เล่าเนาะ
อืมนะครับ
<chuckles> ครับผม
นั่นเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะพี่โน้ตเนาะ
ครับครับ
แล้วผมก็มาดูข้อมูลนะฮะ
ครับ
นะครับเหตุการณ์แก๊สระเบิดเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในปี2533ครับ
ครับ ครับ
นะฮะ พี่โน้ตเนี่ยเจอในคืนของวันอาทิตย์ในปี38ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเหตุการณ์แก๊สระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นในคืนวันจันทร์ครับ
อางั้นแสดงว่าตรงกับก็ตรงกับที่เจกเขาบอก
วันจันทร์ที่ ใช่ 24 กันยายนครับ
ครับ
2533 ครับ
ครับ
แน่นอนผมเชื่อว่าในรุ่นของเรายังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีครับแล้วก็
ครับ
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้ เราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียแล้วก็ผู้เสียชีวิตทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ เช่นกัน
ถือว่าเป็น
แล้วก็ยังมีคนรอดชีวิตมาด้วยนะทุกวันนี้
ใช่ๆๆๆถือว่าเป็นบทเรียนของเราอีกหนึ่งบทเรียนเนาะ
ครับ ครับใช่
นะฮะเพราะว่าณตอนนั้นที่เราดูข่าวกันเหมือนที่ พี่โน้ตเล่าให้ฟังเลยครับว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยโซเชียลมันยังไม่มี
ใช่
เราต้องดูติดตามข่าวจาก ทีวีนะครับแล้วก็พอเราได้ยินข่าวเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห
ใช่ครับ
มันหนักขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้หนักมาก
หนักมากครับ
หนักมากหนักมากๆ
หนักมากๆนะฮะแล้วก็คนที่อยู่แถวๆนั้นยังจำเหตุการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีครับนะครับก็ขอบคุณมากที่นำเรื่องนี้มาเล่าผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
พี่โน้ตอาจจะหลุดไปอยู่ในมิติของเขา ในช่วงของวันที่เกิดเหตุเรื่องราวเรื่องนี้ครับแล้วก็
จะว่าอย่างงั้นก็ได้เนาะ
ได้
จะว่าอย่างงี้ก็ได้
มันอาจจะไปจูนตรงกับเขาก็ได้ครับ
ครับ และยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเล่ากับคุณนัทไปหรือยังในเรื่องเกี่ยวกับโป๊ะล่มที่พรานนกอะ เคยเล่าไปยัง
เคยน่าจะเคยเล่าแล้วนะคุ้นๆนะ
อ๋อน่าจะเคยเล่าใช่ไหมแต่เพื่อนๆอาจจะ
น่าจะเคยเล่า
เพื่อนๆรุ่นนี้น่าจะยังไม่เคยฟังเพราะเล่าไปเป็นปีแล้วหลายปีแล้วถ้าจำไม่ผิด <chuckles> โอเค
นะฮะพี่ระบิดบอกว่าผมยังไม่เกิดตอนนั้นปี33ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
ยังไม่เข้ามัธยมด้วยซ้ำไปแต่ผมจำความได้ละ
ครับ
ผมน่าจะอยู่ประมาณป
ป6
.6 ที่อัสสัมชัญธนบุรี
ครับ
จำได้เลย ที่จำได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ผมจำปี33นี้ได้เลยก็คือผมอยู่ในห้องเรียนที่โรงเรียนที่อัสสัมชัญ
ครับ ครับ
แล้วมาสเตอร์เนี่ยเขาก็จะเขียนกระดาน
ครับ
แล้วเราก็จะมีสมุดถูกไหมทุกครั้งที่เรียนเนี่ยเขาก็จะให้เขียนวันนี้วันที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรแล้วผมจำได้แม่นเลยว่า
ครับ
วันนี้คือปี 2533
33
เดี๋ยวถ้าเราโตเนี่ยเราจะนึกถึงวันนี้เราจะนึกถึงปีนี้แล้วผมจำไอ้2533นี้ได้สนิทใจเลยครับ
ใช่ ครับ
แล้วผมรู้เลยว่า33ผมอยู่ที่อัสสัมชัญ
ครับ
เลยจำได้
แล้วต้องบอกงี้คุณนัทถ้าคุณนัทยังพอจำได้ในยุคนั้นน่ะแผงหนังสืออะจะมีหนังสืออยู่ประเภทหนึ่งที่ขึ้นคาดหัวว่าหนังสืออาชญากรรมหนังสือแบบเนี้ยมันจะไม่มีเซ็นเซอร์ถูกไหมครับ
อ่ะถูก
ภาพเหตุการณ์ไฟไหม้วันนั้นก็มีลงหนังสือซึ่งผมอะซื้อมาเปิดดูโอ้โฮคุณนัท
ถูกถูก อืม
ภาพจริงที่ผมเห็นที่ไม่มีการเซ็นเซอร์อะ
ครับ
เฮ้ยมันแบบ
อืม
นี่คือถึงบอกว่ามันเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากทำ
อืม
และทุกวันนี้ชุดปอเต็กตึ๊งผมก็ยังอยู่
ครับ
ผมเก็บมากี่ศพผมไม่เคยซักคราบเลือดยังติดเสื้ออยู่เลย
อืม อืม
ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ที่บ้านอยู่ในตู้อยู่
ครับ
<chuckles>
นั่นแหละก็เอาจริงๆก็ ถือว่าเป็นบทเรียนอีกหนึ่งบทแล้วกันเนาะแล้วก็ผมว่าบางทีอย่างที่รู้อะพี่โน้ตเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วบางทีอาจจะเข้าไปอยู่ในช่วงแล้วก็ห้วงเวลาหนึ่งของเวลานั้นก็ได้ครับ
ครับผม ครับ ครับ
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะพี่โน้ตก่อนจะวางสายมีอะไรจะฝากนะ
ครับ เหมือนเดิมครับฝากตัวด้วยหัวใจดวงน้อยๆด้วยนะครับ
นี่สุดยอดปากหวานซะด้วยโถ่
<laughs>
<laughs> ได้เลย
เอาจริงๆคุณนัทผมยังอันนี้ขอฝากสาวๆทุกท่านนะผมยังโสดอยู่นะครับส่วนสาวๆคนไหนที่โสดอยู่ก็ขอให้โสดต่อไปนะครับ <chuckles>
ฮั่นแน่ โอเค ได้เลยครับพี่โน้ตขอบคุณมากนะ
ครับผม
จ้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ